ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกถั่วลิสงไร้น้ำของตำบลประศุกนะคะอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี อยากจะถามทั้งสองท่านว่าทำถั่วมานานหรือยัง
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ
แล้วผู้ใหญ่ล่ะ
ก็ สามสิบ กว่าปีเหมือนกันค่ะ
ปีนี้ทำกี่ไร่
ปีนี้ของผู้ใหญ่เองทำแค่ หก ไร่ค่ะ
ของหนูยี่สิบสี่
อ๋อยี่สิบสี่ อ่ากี่วันถึงจะเก็บได้จากถั่วที่เราเห็นเนี่ย
ก็มันเคยเต็มที่ก็แปดสิบวัน
แปดสิบวันเนาะ
จ้ะ
ในแปลงเนี้ยจะเก็บวันไหนคะ
นี่น่าจะประมาณวันที่ที่หก ที่หก
ที่ห้าที่หกกุมภา
ที่หกกุมภา ท
นะคะ
ี่ห้าที่หกเนี่ยมัน
แล้วจะขายถังเท่าไหร่
ขายถังละสองร้อย
ขายถังละสองร้อยนะถ้าคนสนใจเนี่ยสั่งซื้อได้ที่เบอร์อะไรหรือติดต่อที่ใครยังไงคะ
จ้ะ ติดต่อที่ใครดีอะ
<chuckles> ติดต่อที่ผู้ใหญ่ได้ค่ะ
<chuckles> ที่ ที่ผู้ใหญ่ได้ไหม
ผู้ใหญ่ดุจดาว
จ้ะ
อ่าบอกเลยค่ะบอกเลย
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสองเก้า สามแปดสองเก้า ค่ะ
อยากให้อ่าท่านผู้ใหญ่เนี่ยให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคถ้าประสงค์เนี่ยจะซื้อถั่วลิสงจากประสุกเนี่ยจะมั่นใจได้ยังไงว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภคได้ใส่ยาเยอะไหมหรือทำยังไง
ค่ะ ก็ของถั่วลิสงของเราไร้น้ำนะคะ จะมีรสชาติหวาน แล้วก็จะแก่
แต่ที่นี่อร่อยนะ
แล้วเม็ดเต็ม ถั่วที่นี่อร่อยนะคะ แล้วก็
อร่อย <chuckles>
ไอ้เรื่องยาฆ่าแมลงนี่เราก็จะมามาคอยดูว่าถ้าเกิดไม่มีโรคระบาดเราก็ไม่ฉีดนะคะ
มันนานน่ะ เพราะกว่าจะถอนก็ละยานานนะ
โดยมากก็จะใช้ชีวภาพ
สารชีวพันธุ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในการดูแลประมาณเท่าไหร่ในตำบลประศุก
ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยไร่อะ
ห้าร้อยถึงหกร้อยไร่นะคะผลผลิตประมาณกี่ตัน
ก็ไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณ
ไร่ละ
เอ่อ ตันครึ่ง
ทำไมถึงบอกว่าเป็นถั่วลิสงไร้
เพราะของเราไม่ ไม่ใช้น้ำค่ะ
อ่ะไม่ใช้น้ำแล้วมันจะโตได้ยังไง
ของ โตด้วยน้ำค้างค่ะ แล้วก็ดิน เอกลักษณ์คือดินจะ จะ เอ่อ เก็บความชื้นอยู่
นั่นหมายความว่าแปลงเนี้ยเมื่อก่อนหน้านี้เคยทำอะไร
ทำข้าวค่ะ
ทำข้าวพอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ก็ทำถั่วเลย
อ่าโรยถั่วไปเลยเพราะฉะนั้นถั่วเนี่ยอาศัยความชุ่มชื้นจากในดินในการเจริญเติบโตออกมาเมื่อพอโตแล้วเราก็ไม่ได้ให้น้ำโดยอาศัยจากน้ำน้ำค้างที่ลงมา
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ น้ำค้างค่ะ ค่ะ
นั่นคือที่มาที่ไปของถั่วลิสงไร้น้ำของตำบลประศุกนะคะ
แล้วก็จะทำได้แค่ช่วงเดือนพฤศจิ พฤศจิกาเนาะ ถึง ถึงเดือนมีนาเต็มที่
ผลครับสำหรับ ถั่วลิสงประสุกเนี่ยปลูกกันมานานแล้วนะครับ ก็คงจะ ร่วมร่วม ร่วมร่วมร้อยปีเหมือนกัน เพราะว่าสมัยก่อนนี่ใช้ควายนะครับ เพราะว่า ดินมีความเหมาะสมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นพืชที่ มีทำทำรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมากนะครับ พันธุ์ที่ปลูกก็เป็นพันธุ์สขสามแปดหรือเรียกว่าอีโรสนะครับสขสามแปดก็ย่อมาจากสุโขทัยสามสิบแปดนะครับ จากสถานีสุโขทัยสามแปด
มันดียังไงพันธุ์นี้
คือเป็นพันธุ์ที่รับทานเวลาต้มรับทาน จะมีรสอร่อยมันนะครับ แล้วก็ รสชาติจะอร่อยครับ
ในหนึ่งฝักมีกี่เม็ด
มันมีสองเม็ดสามเม็ดขึ้นไปถึงสี่เม็ดสองถึงสี่
แล้วมาแล้วมาตรฐานที่สวยอะที่บอกว่าเออถั่วฝักนี้สวยนะ เท่าไหร่คะ
สามสี่
สามถึงสี่วิธีการต้มถั่วให้ดูน่ากินแล้วก็ไม่สีดำ
สามสี่ คือ ครับคือก็ต้องมีขั้นตอนหน่อยนะขั้นแรกเราก็ล้างน้ำให้สะอาดล้างน้ำสะอาดธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
สองครั้งถึงสามครั้ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะลงหม้อต้มเนี่ย น่าเป็นเป็นที่ต้องเอาสารส้มซาวซะหน่อย
อ่าซาวไปในถั่ว
ซาว ซาวที่ที่น้ำที่ที่เป็นครั้งที่สามเนี่ยครับล้างล้างอีกเที่ยวหนึ่ง
น้ำ ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วถึงจะนำถั่วไปใส่
อ่า ไปต้ม
ต้มครับ
คราวนี้ต้มในกี่นาทีอะคะ
เราก็เราจะ แกะฝักดูแล้วก็เคี้ยวนะฮะส่วนคนอายุมากเนี่ยก็จะให้ให้ยุ่ยหน่อย ถ้าคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะเอาพอดีพอดีกรุบกรับ
อืม ก็นั่นหมายความว่าแล้วแต่ชอบเลยค่ะ
ครับแล้วครับแล้วก็แล้วก็จะเติมเกลือไปตรงนั้นเลย
ค่ะ ถึงสิบนาทีไหมคะ
ส่วนมากจะได้ครับ เพราะว่ามันมันมันก็ต้อง ขณะที่เดือดเนี่ยถ้ามีสะส้มเราจะขูดใส่หน่อยนึง
เพื่อ
เพื่อกันบูดเวลาเก็บไว้ได้วันถึงสองวัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราไม่ใส่สารส้มหรือว่าไม่ขูดใส่เนี่ย พอไว้แค่คืนเดียวเนี่ยจะเป็นยางแล้วก็จะบูดง่าย
อ่า อ่า
นะครับ แล้วก็สีฝักจะขาว เพราะว่า
ค่ะ
สารส้มเนี่ยมีมีฤทธิ์ทำกัดกัดเปลือกถั่วเนี่ยทำให้ขาว
ให้ขาว อื
นะก็ก็จะดูน่ารับทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะ
ม
ไม่บูด นะเก็บได้ตั้งสองสองคืนสองวันอะไรเงี้ย
ค่ะ พี่ป่วยคะ โรคแมลงของถั่วลิสงเนี่ย เยอะไหม
โรคไม่ค่อยมีฮะส่วนมากจะเป็นเรื่องแมลง
อ่า
เนี่ยถ้าพ้นถ้าพ้นอีอีไวขนาดเนี้ยอีรุ่นรุ่นเนี้ย จะปลอดภัยแล้วเพราะลงฝักแล้ว ถึงถ้ามี
ถ้า ถ้าถ้ามีฝักลงดินเมื่อไหร่ก็จะปลอดภัยจากโรคแมลงแล้ว
ครับ
หนอนที่เราเจอเนี่ย ส่วนมากจะเป็นหนอนประเภท
เป็นหนอนกระทู้กับหนอนใยผักนะ
หนอนกระทู้กับหนอนใยผัก
ครับแค่แค่
คราวนี้เนี่ยถ้าเกษตรกรไม่ใช้ยาเนี่ย ใช้ ใช้ ใช้สารชีวพันธุ์อะไรได้บ้าง
ถ้าใช้สารชีวพันธุ์เนี่ยต้องขยันหน่อยนะฮะอย่างอย่างอาทิตย์หนึ่งอาจจะสามสามวันครั้ง
ค่ะ อะฮะ
หรือสี่วันครั้งก็แล้วแต่กรณีที่มีการระบาด
สารชีวพันธุ์อะไรที่จะสามารถฉีดได้ในฐานะที่พี่ทำมานาน
นะฮะ ก็อาจจะเป็นพวกสารสะเดาหรือเป็นน้ำส้มไอ้ควันไม้
ใช้บี ที ได้ไหม?
อ่าถ้าถ้าบีทีในกรณีที่มีการระบาดแรงรุนแรงเพราะว่ามันจะตาย
อ๋อถึงจะต้องใช้ บีที
ล้างเลยล้างเลย
ค่ะ
แล้วก็น้ำน้ำส้มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่
น้ำส้ม น้ำส้มสายชูเนี่ยเหรอ?
ที่ ครับที่มีกลิ่นฉุนแต่ต้องเป็นน้ำส้มที่ใช้ด้านอุตสาหกรรม
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มัน
ความเข้มข้นเยอะ
อ่าที่ใช้ในนาข้าวแล้วก็มาใช้กับตรงนี้จะไล่แมลงได้ดี
ค่ะ อือฮึ
ร้อยซีซีประมาณหนึ่งถังหนึ่งถังก็สิบห้าหรือยี่สิบลิตรครับ
ค่ะ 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 คราวนี้เนี่ย เกษตรกรที่ปลูกถั่วลิสง ณ ขณะนี้เขามีปัญหาอะไร?
ตอนนี้ก็คาดว่าจะเรื่องราคาเรื่องเรื่องเรื่องตลาดแค่นั้นแหละ
เรื่องราคา ต้นทุนประมาณเท่าไรอะคะ?
ที่ผมคิดดูแล้วเนี่ยถ้าถ้าเช่านาและทุกอย่างเลยถ้าที่ที่เราไม่ไม่ทำนะหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทแล้ว
ประมาณหมื่นหมื่นเจ็ดแปดร้อยบาท
แล้ว
ครับ
แล้วถ้าขายได้สมมุติถังละ สองร้อย
เฉลี่ยแค่แปดสิบก็หมื่นหก
ได้ หมื่นหก
คราวนี้ถ้าจะจะมีข้อคอมเมนต์นะครับว่าถ้าเกิดคนที่มีแรงงานเองเนี่ยมีรถไถเองจะจะประหยัดไปเยอะเลยจะจะได้ไร่ละหมื่นกว่าบาท
อา อาจะจะเหลือกำไร
แต่ถ้าลงทุนทุกอย่างเนี่ยจะจะเหลือสักหกพันบาท
อืม ถ้าทำงานด้วยโทรศัพท์ ใช่ไหมคะ
ครับก็จะ
ถ้าทำถั่วด้วยโทรศัพท์ก็จะได้กำไรแค่ ห้าหกพัน
ห้าหกพันบาท
อ่า แต่ถ้าทำเอง
แต่ถ้าแต่ถ้ามีแรงงานเองเนี่ยหรือว่าคนในครอบครัวเราเยอะสองหรือสามคนเนี่ยเวลาถอนเวลาเกี่ยวเวลาหยอด
ค่ะ
ถ้าค่าเมล็ดพันธุ์มันก็สามไร่ไอ้สไอ้สามถังถังละพันห้าพันหกแล้วก็รวมสี่หมื่นแปดแล้วไอ้สี่พันแปด
ค่ะ
รวมแล้วในหมื่นกว่าต้นทุนนะครับ
คือ อ่า การปลูกถั่วเนี่ย นอกจากว่าจะสร้างรายได้ให้เกษตรกรที่ปลูกเนี่ย มันเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรใกล้เคียงไหม สร้างงานด้วยไหม?
ได้ได้ครับว่าถึงเวลาก็จะมีคนมาถอนก็ถังหนึ่งยี่สิบถึงสามสิบบาท
เขา เขาคิดเป็นถัง เขาไม่ได้คิดเป็นวันใช่ไหมคะ?
ครับกินเป็นถังถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างลักษณะที่ดกแบบเมื่อกี้นะก็คนหนึ่งตกสิบห้าถังยี่สิบถังต่อไร่ไอ้ต่อต่อวัน
อืม ต่อวันเหรอคะ?
ครับบ่ายๆก็เลิกแล้วเพราะว่าร้อน
อา แป๊บเดียว
อ่า
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มารับจ้างถอนเนี่ยอายุประมาณเท่าไร?
มีมีทุกวัยครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนวัยวัยแรงงานคนแก่ก็มีแต่คนแก่เวลาพอสักเที่ยงก็เลิกแล้วไม่ไม่ไม่ทนครับบ่าย
คนเฒ่าคนแก่ อา ก็ร้อน ค่ะ